ดีจ้าทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Warframe ตัวละครที่หยิบมาเล่นวันนี้ Baruuk Prime มีสกิลอะไรบ้างใน build นี้ Elude สกิล 2 Nourish สกิล 3 Desolate Hand สกิลสุดท้าย Silent Storm สกิลนี้ผมทำการ subsume ไปนะครับ คือสกิล Nourish อันนี้ไม่ใช่ของเจ้าตัวนี้นะ ผมเอามา subsume เพื่อให้ regen ค่า Energy เร็วหน่อย แล้วก็เมื่อโดนโจมตีนะครับศัตรูที่โจมตีก็ติดชะงัก feel ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากเลยเจ้าเนี่ยผมเปิดสกิลหนึ่งก่อนนะเปิดสกิลหนึ่งที่มีชื่อว่า Elude นะครับ มันจะทำการหลบหลีก กระสุนที่เป็น projectile พุ่งเข้ามาหาตัวในแบบมุมมองที่เรามองเห็นนะครับ แต่ว่าเหมือนกับจุดบอดที่เรามองไม่เห็นด้านหลังอะไรเงี้ยแล้ว damage อาจจะทำโดนเราได้ แล้วก็สกิล3นะครับที่นำมาใช้ชื่อสกิล Desolate Hand ใช้บ่อยเลยครับเป็นสร้างมีดเล็กๆขึ้นมาเพื่อไปทำลายปืนของศัตรูนะครับให้ศัตรูถือแค่ไม้จิ้มฟันแล้ววิ่งมาตีเรา <laughs> feel ประมาณนี้ แล้วศัตรูที่ได้โดนมีดน้อยๆจิ้มเนี่ยก็ระเบิดไปโดนตัวอื่นด้วยนะครับตัวอื่นก็จะปืนหายเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็เปิด 4 นะครับ ท่าที่ 4 ก็ Silent Storm นะ Silent Storm ก็กระทืบเลยครับ ต่อยรัวๆหมัดแดง บิวม็อกก็ตามนี้ฮะ สวัสดีครับ